เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ แบรนด์น้องใหม่นะครับ แบรนด์ Red Win นะครับผมนี่นะครับ สินค้าเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับถึกทนแน่นอนนะครับนี่นะครับ เว็บนะครับ redwinoptic dot com นะครับผมสินค้าของแท้แน่นอนนะครับผมนี่นะครับ รุ่นนะครับ Room หรือ Rome นะครับผม สี่ สิบหกคูณสี่ สี่ เอส เอฟ นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีกาไฟนะครับนี่นะครับกล่องเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ สวยงามนะครับผมถึกทนแน่นอนนะครับ เป็นสินค้าแบรนด์น้องใหม่นะครับอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ งานเนียนสวยงามมากเลยนะครับผมนี่ เป็นสีกาไฟนะครับผมหรือสีออกกาแฟนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Red Win นะครับผมเป็นรูปปีกนะครับผมแล้วก็รูปสามเหลี่ยมนะครับ นี่ การปรับนะครับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ แน่นมากนะครับ นี่นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นำเสนอเลยนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ราคาไม่แพง แต่คุณภาพเกินราคาแน่นอนนะครับผม นี่ การปรับนะครับ ก็ตัวนี้จะปรับซูมได้ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ ระยะการซูมก็จะอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ตัวนี้จะมีก้านปรับให้นะครับ แถมให้นะครับ ภายในกล่องนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ หรือใครที่ชอบก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะทำให้ปรับง่ายนะครับ นี่นะครับ เป็นก้านปรับซูมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ปรับหลาข้างนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ การปรับหลาจะเป็นแบบปรับหลาข้าง ด้านหลังปรับเลนส์สายตาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าเลนส์จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ตัวนี้ท่อจะเป็นท่อแบบ สามสิบ มิลนะครับ จะเป็นท่อใหญ่นะครับ มองง่ายนะครับ มุมมองจะกว้างนะครับ กว่าท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ นี่นะครับ ของแถมก็จะมีนะครับ ท่อบังแสงแบบ ทรงกระบอกนะครับเพื่อนๆพี่ ท่านไหนที่ออกแดดจ้าๆนะครับก็ตัวนี้นะครับต้องใส่นะครับผมเพื่อถนอมสายตาของท่านนะครับไม่เจ็บตาไม่ปวดตานะครับเป็นท่อลดแสงนะครับผม นี่นะครับ งานนะครับทำออกมาเนียนมากนะครับเนียนกริบนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีกาไฟนะครับนี่นะครับ นี่นะครับวิธีการติดตั้งก็หมุนเข้าได้เลยนะครับหาล็อกดีๆนะครับ เผื่อจะไปหลำเกลียวนะครับผมทำให้เกลียวเสียนะครับเราต้องหาล็อกดีๆก่อนหมุนเข้านะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่เข้าล็อกแล้วนะครับ นี่ แน่นมากนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ แบรนด์น้องใหม่นะครับ นี่ นี่นะครับกระจกนะครับ ชัดเจ๋วใสเจ๋วนะครับเส้นเล็งนะครับมีดอทนะครับ บอกระยะกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับผม นี่นะครับเข้าตาไวมากนะครับดูนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่พี่ ชัดเจนมากนะครับผม มุมมองจะกว้างมากนะครับเพราะเป็นท่อสามสิบมิลนะครับสินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับของแท้แน่นอนนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูของแถมภายในกล่องกันเลยครับว่าได้อะไรบ้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม ก็จะมีผ้าเช็ดเลนส์ให้นะครับนี่นะครับผืนใหญ่ๆเลยนะครับสกรีนโลโก้ Red Win นะครับผม นี่ หนึ่งผืนฝากระดกแบบ pop-up แถมให้หัวท้าย นี่นะครับแบบสปริงดีดนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโลโก้นะครับของ Red Win นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้านะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่แทนไขควงแบนนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับใช้ปรับตรงนี้นะครับ ปรับอ่า set zero นะครับตัวนี้นะครับเพื่อหมุนออกนะครับนี่นะครับ หมุนตรงนี้นะครับนี่นะครับ การ set zero นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมเซตให้ดูเลยนะครับ อ่ะสมมุติว่านะครับปรับศูนย์นะครับเข้ากับปืนแล้วนะครับกล้องเข้ากับปืนแล้วนะครับก็มาปรับ set zero ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับตัวนี้จะแถมให้นะครับใช้แทนไขควงแบนนะครับ นี่นะครับ ก็หมุนออกก่อนนะครับแบบนี้นะครับ วิธีการ set zero ก็ง่ายๆเลยครับดึงขึ้นนะครับแบบนี้นะครับเห็นเลขศูนย์ไหมครับมันจะมี mark บอกตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ หาศูนย์ให้ตรงๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนปิดแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ง่ายมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆอ่ะโอเค แล้วก็จะแถมนะครับ ขาจับรางนะครับ แบบน็อตสี่ตัวนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างสองตัวนะครับ ถึกๆทนๆกันไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แถมให้ฟรีๆครับ อีกหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ประแจ L นะครับ หรือหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ คู่มือนะครับ เอกสารการใช้งานนะครับ อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้โหกล้องตัวนี้รับประกันห้าปีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จากบริษัทนะครับ นี่นะครับ มองดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ สินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะครับผม ราคาของกล้องตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ ย้ำนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ ค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับ อ่ะ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม สินค้ามีรับประกัน สามสิบ วันนะครับ หากเสียภายใน สามสิบ วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ